สบายดีท่านผู้ชม โอ้ยหิวข้าวเด้อบาดนี้ขึ้นแต่วัดพัด <laughs> กินเพียง ติ๊บข้าวก็ใส่บาตรเบิดแหละ ขึ้นแต่ใส่บาตรพี่น้องจ้า มาแวะแม่ใหญ่มีคือหน้าคือหน้าใสขึ้นวะ
โอ้ยนอนนอนนอน
ฮะ หน้าใสขึ้นแล้วเด้นี่นะ
ยังบ่ทันเป็นหยังพี่น้องมาจะได้ก็ยังเห็นนั่งของบอกอยู่
<laughs> เรากูบ่ตายง่ายๆดอก
โทรศัพท์ อยู่ในถุงตัวใดวะ
หยัง
โทรศัพท์
ลายเครื่องโพดบ่
ปฏิจาก
กินข้าวกับหยังแหละ
ทำให้กินข้าว
เซ็ตสวยปานนี้น่ะ
อืม
หรือว่าบ่อยากหรือว่าบ่มีแนวสิเฮ็ด
ยังอยากอยู่แต่ให้เด็กน้อยเฮ็ดแจ่วอัน กินปลาหมึกไปมันยังมีอยากปลาหมึกแล้วไปตลาด
โอ้ไปตลาดเช้านี่น่ะ อ๋อเออวันอาทิตย์เต็มนี่น่ะ
แม่
เออ
ไปกับบักแหล่พอดี
เออไปลูกไปกับลูกเขย
ลูกมันนี่โรงพยาบาลมันไปขี่จังหวัด
อืมๆมีแฮงขึ้นกว่าเก่าบ่หรือจั่งใด
อืมแค่นี้
เมื่อยก็บ่ได้เมื่อยบ่บัดนี้
เมื่อยแล้วขันย่างไปไกล
เออ
เอายังปากปาก
คันเฮาย่างกลับไปกลับมาแล้วก็เมื่อย
อ้า ถ่ายคลิปอยู่
เออ
นั่งกับแบบว่า
กับเออ
อืม
บ่อยากได้
แก่
มันใส่เพิดอยู่
บ่อยากได้
อ
ใส่เพิดอีก
ืม
ถุงหน่อยบ่ใส่
อืมๆ
ใส่เพิดถุงหน่อยบ่ใส่
มันเมื่อย
อืม
มันยัง บ่ทันเลยนะ เพื่อจะได้ซ้ำเก่า
โอ้ย ก็ยังว่าก็ยังว่าคันเป็นน่ะเป็นง่าย เซาน่ะยาก
จักสิได้ซ้ำเก่าหรือบ่
อืม
อืม
ป้าละวันจมอยากไปตึกสะดุโอ้ยเช้า
อันนี้ลูกสาวกกพี่น้อง เฮาเอิ้นมันอีเตี้ย <laughs> ลูกสาวหล้าก็เตี้ยคือกันนี่ล่ะ <laughs> ลูกสาวกกแต่ว่าเขาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพี่น้องเดี๋ยวเขาก็ลงไปอีก น่าใช่แล้วบักอันนั้นน่ะ มากินน่ะ
เอาได้เยอะได้เพื่อน
บักผู้ไทยนะว่าผู้ไทยแยะๆ
อืมโอ้ย
อ๋อ
อืม ใส่บาตรหรือยัง
นั่ง
คือเหลือ
เหลือ
โอ้อีเขียวกับผู้ไทยพี่น้องเอ้ยผู้ไทยแต่ผู้ไทยเจอกัน เสื่อง เสื่องเพิ่งบ่ได้เปิดโรงเรียนน่ะ
ก็คือเราหา
วันที่ยี่สิบห้าเดือนใด
เดือนแปด
เดือนแปดน่ะเดือนใดเดือนนั้น
เดือนแปดก็เป็นเดือนเก้าเฮา
สิงหา
วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิงหา
เลย เออเดือนสิมา
เดือนไหนแหละ
ก็เดือนนี้แหละนี่
นี่
เออบ่เดือนนี้ติ
เออ
เออเออ
เดือนสิมานี่มื้อนี้ก็วันที่สามที่สี่
แต่ว่าเข้าแท้ๆนั่นสิงหาแล้วก็หยังเกาะ
กันยา
สิงหาแล้วก็กันยาเออเข้าแท้ๆน่ะกันยา
ที่หนึ่งบ่
เออ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่เก้า ใช่แหละคิดได้
ไปนะแม่นะไปเฮ็ดแก้วอันกินปลาหมึกให้น่ะ
อืม
ขายว่ามันขึ้นมาจักเทื่อนี่
ปะท่อนปะท่อน ผู้ผู้เฒ่าอยากกินข้าวไปเฮ็ดให้เลา
แจ่วอันกินหน่อไม้แน่
ว่าพื้นคันเราอยากกินข้าวเราสั่นเข้าแล้วได้
ง่อยมันก็สั่น
เมื่อวานนี้ลงไปจากนี่แล้วไปคุดจิหล่อเขาก็บ่ได้กิน
อัน
อืม
ได้จิหล่อเศร้าก็โตสั่น <laughs> สุกแซกบ่ได้กินข้าวกูสั่น
อ่า ขุดบ่ถึงอีกนะเตี้ยอย่าเว้าหลายพัตตสีดอันวัคซีนมาน่ะลอยตำข้าวเบื่อยังลอยแขนน่ะ
โอ้ยบ่ได้จากแหล่เด้อ
อืมอหลีอันนี้เรื่องจริง ว้ายสามเข็มพู้
น้ำ
เอาได้ซองก็บ่เป็นหยังปกติ
โอ้ยสามเข็มบ่แม่นแอคต้าบ่หรือจั่งใด
โอ้ยเข็มที่สามนี่ละเห็ดกูน่ะ
แม่นแม่เฒ่าคันแม่น
แม่ยังไปตำแจ่วลูก
เขาว่าบ่แข็งแรงนั่นแล้วเป็นพี่น้องเอ้ย คันว่าจักสิเป็นนำหยังเป็นนำยาบ่หรือจั่งใด
เป็นน้ำยาตัวกับตะเก่ากระดูดีดีนี่
เออ หากหลายคนก็เว้าอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่รู้คือกันว่าเป็นนำหยัง
ตูนแม่ส้มน่ะ เข็มเข็มที่สามขึ้นมามือหนึ่งตื่นมาเมื่อเช้า ป้าบ่ได้ชักไม้ของเท่าเดาลง
เป็นร้อยซ้ำเข็มที่สามเป็นร้อยซ้ำ
อืมเลยค่ะ
เออ บ่แม่นซะการวัควัคซีนอันกันอันโควิด
อันอยู่ไทย
อืม
ฉีดให้เป็นอัมพาต
นั่นเป็นตาย่านได
อืม
อันอยู่ไทยนะช่วงที่บ่ทันเอาวัคซีนขึ้นมาอยู่นะ
อ่า
บางคนน่ะ ซักนั่น ลงคาที่
เอ
อืม
ของคาที่
อ กูว่า คันเป็นอันนั้นแบบพยาธิพยาธิเขาแรงเนาะเตี้ยเนาะพยาธิเขาอันน่ะเออมันบ่ถือกับพยาธิเขา
อยู่เฮานี่ก็เป็น ถอดเข็มออกแล้ว โอ้ยโอ้ยเขาก็ยังมีแถวนั่นนะเขาว่า
บ่ถือกับพยาธิเขา สุสิลงมื้อนี้บ่นี่ บ่แล้วสิลงบ้านน่ะ นางอัน อยู่บ้านเรือนย่าพี่น้องมาดำนา มาตั้งแต่เริ่มดำนาพู้นแหละดำนาก็แล้วแหละ ลูกสาวกกแม่ใหญ่มีพี่น้องอันนั้นเนาะ
อืม
ได้ผัวบ้านอันนาว่า ได้ผัวซะว่ากับบ้านนาพอง อืม หำแหล่ไปไสนี่น่ะ
แยกดิ
ตื่นแล้วบ่
<laughs>
ตื่นมา ตื่นมากินข้าวอะไรข้าวป้าเอางัวเขามาผูก
เออ
เอางัวออกมาจักไปทางไหนมาผูกแล้วจักไปใส่
มาถามข่าวเพิ่นพี่น้องว่ามีแรงขึ้นกว่าเก่าบ่หรือจั่งใด
ให้แน่
อืมก็ไข้ก็ว่าอยู่มื้อน่ะปากผ่าวมื้อนี้คือไข้แหน่
จักน้อย อืม อันยังอยากวิ่นอยากเจ็บซี่เจ็บเจ็บหัวแล้วก็อยากวิ่น
เฮ้อ บ่ได้บ่ได้แอบได้ เฮ้อบ่ได้แอบ สิไปไสก่อนน่ะ เออ
ถ้าถ้าลูกไปเนี่ยมันยังเป็นวัน โง่ยโง่ย
เออ
อืมกำพางวกแห้งมาได้จังนี้
อืมอืม เพื่อสิเซาก็ยังว่าเป็นน่ะเป็นง่าย
ง่ายฮะแล้วบาดสิเป็นเห็ดเวียกอยู่โง่โง่โง่กะ
อืม
ปวดเข่าจนว่าเว้ย
เออ
ขึ้นแต่หน้า
อืมๆ
ดำหน้าตัวเองกะว่าว่าไข้แน่มากินยาว่าไข้แน่ไปดำหน้าใส่แล้วกับไข้ขึ้นมาแต่ให้หน้าผู้เอกมือ
อืม
มือสุดท้าย
เริ่มสิเป็นคือไข้เนาะ
อืม
เริ่มสิเป็นคือไข้ขึ้นมาเลย
ปวดน้ำกระต้นกระโตนปวดเปิด
อืม
ก้มกาจะคั่วชักคั่วโขนไป
ปวดการที่เราเฮ็ดเวียกหั้นแหล้ว
อืม
โอ้ย แก้ส่งแหละ
เนี่ยเอะเอะเอะ
มาพี่น้องถามข่าวถามคราวยายหมีกะจักหน่อยก็สิเมือหาสองพ่อลูกนะ
อืม
จักเขาเฮ็ดกินหยังดอก ได้ปิ้งกบเข้ามาใส่บาตรให้ยายมั่งแล้วก็ขนม
คือได้กบ
ธูปเทียน พอบักหำใส่เบ็ดแต่มื้อพู้น
อืม
กัดปลาตายซ้ำว่า
ยายมั่งก็ได้กับเขาบอกปิ้งเอาแต่ขาแอวขึ้นมา
<laughs> เลาบ่กินขา <laughs> เลาก็สิมีให้ลูกให้หลานอยู่ อยู่เมืองลาวหั้นแหละ บ่กินแท้ๆขาน่ะพี่น้องเอ้ยกินอยู่ขาน้อยมันน่ะ
อืมกินแต่ขาแอวมันขึ้นมาหัว
อืม ขาใหญ่น่ะบ่กิน
เบาหวานก็ขึ้น
มีแต่มีแต่ความดันกับเบาหวานหั้นแต่ว่า
อืม
แน่
แล้วนี่ฮะเจ็บหลังนี่ก็ได้ ไอ้ก็เจ็บป๊าบปาดเลย
แหน่ไปตรวจหมอบ่ได้ว่าแนวใดบ่สะหลัง
หลังก็เซ็น
อืม แน่
หมอแววว่าว่าเซ็น
มัน เป็นเส้นซื่อๆบ่เป็นหยังดอกว่า เจ้าก้มเด้โลกะดำนา
บ่มือนั้นก็ว่า ก็ว่ามันสิเจ็บนะบ่
<coughs>
มืออีกระพ้องอันสังฆทานอันกองบุญเถาะ
อืมๆ
กองบุญ อันแล ชุไม่ใช่เอาเงินตีนแม่งเด้อตีนหนึ่ง
เออ
ไปย่อก็บ่ขึ้นซ้ำดอกป๊าบ
เออ อัน
ขึ้นบ่ได้ บ่ได้เอาเลยเงินน่ะค่ะ
เออ
ให้บางกี้ย่อให้บาด บ่คัดมาเลยมาไอกับบ่คัดมาจ้ะอืม
อืม เตียงบักหนักๆเนาะ ไปย่อมันก็อันนั้นแหล
เตียงอัน
้ว
ของบุญโตของมือกันถวายหั่นน่ะ
พู้นน่ะบักหนักๆ อืม
แต่ว่ามัน ขึ้นมามาให้ว่านวดเถื่อเดียว กะไข้
อืม
มันไปย่อนั่นย่อนี่ก็เจ็บนั่นน่ะนี่นี่นี่มันอยู่นั่นนี่
อ
บัดมันืเจ็บแล้วมันเจ็บเกี่ยวมานี่นี่เกี่ยวมาเกี่ยวมา
ม โอ้ยก็สิเอ็นคือว่าแหละคันแนวนั้นน่ะเอ็นเอ็นเอ็น
อืม
อืม เส้นเอ็นหั้นแหละ
ได้กินยากระใช้เสียง
เออเนาะ
กระใช้เสียงก็ได้กิน
มันกินข้าวนำเขาอีหลีเนาะอีอันนี้เนาะ
กินยังกับพิษยาลวงอ่ะพิษกับหก
อืม
กินแล้วก็เออขึ้นแล้ว
อืมมีแต่แนวโฮม
ถามอีชื่อว่ายายเงิงเราไปเอาอัน ยาดีกับเพาะไม่ใช้มากินบ้านในม่วงอีจ้าอีจ้า
เฮ้ยหม้องเราไปเอาให้อีแม่หั้นแหละ
ตาอีจ้า พ่อใหญ่
อืม
ไผเหตุอัน
มามาหิวข้าวเด้มา มีหยังกินน่ะ
ชีวิตนะ
อ่ากู้ยโว้ย มีแต่ข้าวดีดอก
ไม่กระเพาะอันบ้านหึงห่วงนะแม่ไผเหตุ
สวัสดีพี่น้องเขามาสวัสดี
บ่ได้เห็นยายเรียบเทิงน่ะพี่น้องเอ้ย อือ
เห็นยังเรียบไปเถิงบ่
ไปไสน่ะ
ยังมันได้ตายของนครไป
ยังบ่ทันได้ตายว่าซั่นอันนั้นก็โอ้ เจ๊เจ๊น่ะดำก็อันดำนาแล้วล่ะบ่หรือจั่งใด
เจดาดำ
อืมยายหลิวน่ะ
นางอีหาหกมือว่าซั่น
โอ้ย
ถามไอ้นิกว่านนี่
อาๆ
อีหาหกเช้าพุ่นแหละว่าซั่น
อืมๆ
แล้วก็ได้ เฮ็ดหยังลูกคือแหละ
ไปได้ก็ได้ดินะยังบ่ไปมาบ่ได้สมบ่ได้ดิ
อืม
ไม่ใช่ใช่แต่เพิ่นได้
ก็บอกว่าให้หาผู้บ่าวมาให้เลาแหน่แต่ว่าเซา
ใส่
หามาไว้เถื่อมัน
อืม
ไปฮอดสิได้ที่ยา
เศร้า
อืม
ไปหาเองก็ยังสิมาให้แม่หาให้อยู่
เถื่อมันเศร้าหรือเถื่อมันตายก็
เบิ่ง สิ แท้
อืม
มี
ว่าสิอั่นได้อาวอั่นมาแต่กรุงเทพก็บ่ได้ปะยังมาแต่โตอีกอยู่
ยังมาแต่โตอยู่
อืม สิได้ผู้บ่าวแถวฟาร์มงัวน่ะ
เมื่อยบ่รู้ว่าในกระเพาะบ่รู้ว่าในใดเดี๋ยวนี้น่ะ กินข้าวบ่ได้บ่รู้ว่าในใด
ได้กินข้าวนะกินได้
อืม
แต่มันเมื่อยจังมันเมื่อยนี่นะเมื่อย อยู่ในนี่
เฮาว่าให้ไปไล่เบิ่งแหน่
อืมกับอันกระเพาะ
เนาะยาย
กระเพาะบ่สมอง
กระเพาะนะกา ยายามาแต่อันอันโมเวลนะ
ยาม ใส่ จะดีกระเพาะบ่
กินสามมื้อหนึ่ง
เหนื่อย
เออมันกระเพาะเฮ้ยมันเพะกระเพาะ มันกินบ่ได้
เออสิปัวพยาธิผัดกินยาเข้าไปผัดพิษกระเพาะ
เอ
อ้า
เพกระเพาะกินยาดีกระเพาะยาดีกระเพาะเขาก็บอกให้บ่
อืม
จักแล้วเขาบ่ได้ เขาบ่ได้ว่าในได้แต่ว่ากวดอันเบาหวานขึ้นเท่าไรเท่าไรก็ยังบ่บอกหมอแวว
โอ้เห็นเม็ดยาเราก็สิฮากแหละหึ
นั่นแล้ว
โอ้หูย หุย แม่นสิเม็ดน้อยๆ
นะ
ไม่ใช่ก็ได้
กินกะขึ้นทันที่เราได้เดือนนี้นะ
อืม
อันนี้อะไร ตัวนี้กินก่อนอาหารใหญ่ๆ
เออเบาหวานนั่นน่ะ
อืมโอ้ป๊าดที่เท่าใดเม็ด
นะ
เท่าใดสูตร
ตัวนี้มันอะไร
ห้าหกอย่างบ่ได้เนาะ
นี่ตัวนี้กินยาบำรุงยาวิตามิน
โอ้ โอ้ป๊า
ยายังก็กินแล้วก็ขึ้นโลกยังว่าขึ้นเป็นวงวง
มัน
ห่อนนี่มันยังห่อนนี่นะนี
ห่อนนะผู้บ่
่ขึ้นมาโลกมันห่อนเป็นเหล่าเป็นเหล่าขึ้นมาโลก
เออ กระเพาะอะ
แล้วก็นั่นน่ะในตัวนี้กินได้ยาวิตามิน
อืม <coughs>
อันจักยายังอันนั้นน่ะ
ยาปัว เบาหวานยาวิตามิน
อืม
ตัวนี้ยาตัวนี้มันแพ้นี่
อืม
ตัวนี้มันแพ้จะ
โอ้ย
กินตัวมันบ่แพ้
อีเตี้ยก็ได้
จะตัวได้แพ้บ่แพ้แล้วกินพร้อม
บ่ยกมาจักเทื่อผ้าขาวนะ
ตัวนี้นี่
กันเบิดทุกอย่างเนาะ
กูหิวเด้
กินพร้อมกันเบิด
ตัวนี้ยาวิตามินตัวนี้กินได้ยาบำรุงตัวนี้ เขาให้น้องเขายา
อ้าว คือได้อัน
ข้าวบาทบ่
เขาบาด
เขา
สิไปให้ตาเขียวกินให้ให้เพิ่นนั่นตุ้ยบ่
บ่แม่น เออประตูของเขาคนนั้นเขาเก่า
อืม
ได้หลายกว่าเก่า
<laughs> อิ๊ว
มันบอก
สาดนี่ <laughs>
จำนี้มันบ่พอก็เลยอยากให้ได้หลายกว่าเก่า
อ่ะ เอาตุ้ยเอาตุ้ยเอาใหญ่กว่าเก่าอ๋อ
เออ
อืม
มัน
อืม ประมาทประมาทเด้อหั่นน่ะ ลูกเคยกุกย่อผ้าขาวมาแหละพี่น้องคุณ
อืม
อืม
ใช้พันมาอะไร
อียังเอื้อยบ่
อืมแนวกิน แนวกินคนป่วย
อืมหิมะหิมะ
อืม
จิบข่าวได้สะลูก
ที่เขาเขาพัฒนามา กินโลดแล้วเรากิน
ปิ้งปลาถู
เรากินอยู่
ไปกินแล้ว
ย่าวสงสัยกินอยู่วัด
เรากินอยู่วัดเลยยาวกินอยู่วัด
ก็ว่า <laughs> อยู่มันยายมีไปจมหามัน
ใหญ่เขียวกินอยู่วัด
เปื้อนอยู่ทางนะยาย
อยากอยากกิน
บ่
บ่ได้เปื้อนบันได
ว่าอยากออกปากซองเด้
บ่ได้เปื้อนบันไดมันแห้งแล้ว
เว้ยมันกะบอก
หากสิเอา
มันแดด
เพื่อนบันไดแหละมันนั่นแหละ
รถจักรไปน่ะ
อืม
รถใหญ่บ่ไหวดอก
มันแห้งแน่แล้ว
ข้านล่าง
มันแห้งแล้วแหละมันแดดทำนี่นะคำฝนตกอย่างงี้มาผมมันจะ
อืม
ไหลแล้วแหละ
โอ้ย คันฝนตกแล้วก็ลำบาก
แล้วเข้าอัน
โอ้ยตกซะ
เข้าอันนี้เราสิไปอีก
อ่ะเฮาก็สิเมื่อก่อน
จะบอก
บ่ถามไผ
เล็กน้อยใช่ไหม
ไปมืออื่นเขาจะไป
ตะกี้วันที่สองเยินมาอีกแล้ว
วันที่สองเขาจะขวมไปเขา โทษรถอันบางทีบางทีเขาว่าอันทหาร
อืมทหารทหารรัฐทหารอันออกงานออกเด้อนะ
ป่าไปบ่ได้
ก็สิเมื่อหาซองพ่อลูกก่อนพี่น้องบ้านนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง
มามึงหิวเขาก็เขามาแม่
บ่บ่สิเมื่อกินน้ำข้าวพุ่นแหละหาละกินเว้าซื่อๆนี่แหละ เออบ่ได้กินกับผัวสิแล้ว
กูอยากกินปลาหมึกเลย กินปลาหมึกก็ไปเขาไปตลาด
อืม
ซื้อปลาหมึก
กินแล้วนะ จัก